คุณสัตย์คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ในปากน้ำเวนที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดครับวันนี้ครับผมตามชาวบ้านในพื้นที่นะครับเขาจะพาผมไปหาปลาอุกซึ่งเป็นปลาที่หากินยากแล้วราคาค่อนข้างจะแพงพอสมควรเขาบอกว่าปลาชนิดนี้เนี่ย เนื้อมันจะอร่อยมากๆเดี๋ยวต้องตามผมไปดูนะครับว่าวิธีการหาของชาวบ้านที่นี่เขาทำกันยังไงครับ วันนี้ผมต้องลงเรือไปกับชาวบ้านสลักตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด พี่ถมกับพี่ด็อกจะพาผมไปวางลอบบริเวณกองหินท้ายน้ำและกองหินตะเข้เพื่อจับปลาหายากชนิดหนึ่ง คนที่นี่บอกว่าเมื่อก่อนเวลาปลาชนิดนี้ติดอวนชาวบ้านจะแกะทิ้งแต่ในระยะ สองถึงสาม ปีหลังชาวบ้านจะนิยมกินกันครับ ราคาขายก็ค่อนข้างดีกิโลกรัมละ หกสิบถึงแปดสิบ บาทเลยล่ะครับส่วนวิธีการจับชาวบ้านจะใช้เนื้อปลาสดเป็นเหยื่อล่อมัดยางให้ติดอยู่กลางลอบแบบนี้ครับเมื่อประกอบลอบเสร็จชาวบ้านจะโยนลงน้ำทิ้งระยะห่างลอบแต่ละหลังประมาณสิบเมตรครับ เมื่อเรากู้ลอบขึ้นมาเราจะพบกับเจ้าปลาตัวนี้ครับคนที่นี่เขาเรียกกันว่าปลาอุกหรือปลาสิงโตนั่นเองลักษณะมองผิวเผินจะคล้ายกับปลาบู่หรือปลาเก๋าถึงแม้หน้าตาจะน่าเกลียดน่ากลัวแบบนี้นะครับแต่ชาวบ้านบอกว่ารสชาติเนื้อของมันไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ
มันมีอยู่สองอย่าง
ครับ
อย่างแรกคือว่าถ้าเราไม่ลงไปดำน้ำเอาใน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 โขดหินในรูหิน
อืม
คือว่าปล่อยลอบ ปล่อยรอบเนี่ย
อ๋อไปรอบแบบนี้นะที่เรา
ครับมันจะมันจะเข้ามาเองมันมันมันจะเข้ามาหาเหยื่อกินไอ้พวกนี้ปลาปลาอุกนี่มันจะมีอยู่
อืม
หน้าน้ำหน้าดินน่ะกับอยู่ในรู
เป็น เป็นปลาหน้าดิน
ครับมันอยู่ในรูหิน
แต่จะอยู่ตามโขดหิน
ครับอยู่ตามตามโขดหิน
แล้ววิธีการอ่ะเราใช้ลอบเงี้ยมันต้องอะไรยังไงพี่ทำไมเราต้องใช้เหยื่อปลาอะไรยังไงพี่
ถ้าเหยื่อปลามันจะเข้าดี เพราะเหยื่อเหยื่อเหยื่อปลามันจะคาวมากกว่าหอย หอยนี่มันจะเป็นเหยื่อแบบจกปูกุ้ง กั้งพวกนี้มันจะชอบ แต่ถ้าปลามันไม่ค่อยชอบอ่ะพูดง่าย
แล้วจุดที่เราเมื่อกี้วิ่งเรือกันเลาะนั้นนั่นคือเราเลาะแนวโขดหินใช่ไหมพี่
ๆครับมันมีหลายหลายจุด ตรงนี้ก็มีแล้วก็ไปตรงหน้าตรงนู้นก็มีมันมีหลายจุดโขดในในในอ่าวเนี้ย
อ่าแต่เราเลือกเอาโขดตรงที่มีเรือจมเมื่อกี้นะพี่นะ
หลายจุดมาก ครับครับ
ซึ่งปลามันจะ ออกมาจากรู
ออกมาจากรูฮะรูหิน
มากินเหยื่อไอ้ไอ้ไอ้ปลาเป็ด
ครับ มันได้กินข้าวได้กินข้าวปลา มันก็ว่ายตาม
ตามกลิ่นมา
ครับ
แล้วก็มาเข้า
แล้วก็เข้า
มาเข้ารอบเรา
ครับ
ไอ้ปลานี้มันมีกินทั้งปีไหมพี่
มีทั้งปีครับ
ขายราคาดีด้วยเหรอพี่เหรอ
คนแย่งกันนะครับ ห้าสิบโลนี่วางปุ๊บเดียวคนสี่ห้าโลสี่ห้าโลหมดแล้วครับ แต่ถ้าจะลงคนชาวบ้านที่ว่าไม่มีเรือ ไม่มีรอบอย่างเงี้ยเขาจะมาช่วงหน้าน้ำแห้งกลางวัน
ครับ น้ำแห้งกลางวันอ่าอ่า
แล้วเขาจะลงเดินลงไป
ตามโขดหิน
ตามโขดหินแล้วใช้ใช้เท้าอ่ะ
อ่า
เคลียร์เคลียร์
เขี่ยตามรูตามอะไร
ถ้าพอเจอรูเขาก็ลงไปดำ ฟักฟักแล้วก็ล้วงดูมันจะมีสองอย่างไม่ปูใบก็ปลาอุก
แสดงว่ารูอยู่คล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันฮะ
แล้วว่าไอ้ปลาอุกนี่มันดุเหรอพี่เหรอ
ดุฮะ
เรารู้ไงดุที่
ช่วงน้ำขึ้นมันจะดุช่วงน้ำขึ้นเนี่ยมันจะโผล่หัวมาอยู่ปากรูเลยฮะ มันจะโผล่หัวมารูมันจะโผล่หัวมาเลย พอเราอะไรผ่านปั๊บมันจะ
งับ
สัญชาตญาณเหมือนมันคิดว่าเป็นหมึกเป็นปลา มันจะงับปั๊บเลย ครับ
ค่อนข้างจะดุพอสมควร
ดุฮะ
ส่วนอาหารพื้นบ้านจากปลาอุก คนที่นี่บอกว่าจะต้องแกงกะทิถึงจะเข้ากันครับ เมื่อทำปลาเสร็จแล้ว ให้เอาหัวกะทิลงไปเคี่ยวจนแตกมัน จากนั้นให้ใส่เครื่องพริกแกงครับ จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกแห้ง พริกขี้หนูสดและกะปิ ให้เคี่ยวไปสักพักครับ จากนั้นให้ใส่เนื้อปลาลงไป คลุกเคล้าเนื้อปลาให้เข้ากับพริกแกง ใส่หางกะทิ ปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลาและน้ำตาล ก่อนจะใส่ใบมะกรูดและใบโหระพาปิดท้ายครับ
เราก็นำปลามาทำมาทำก็คือมาขูดเมือกมันออก
อ่า
ขูดเมือกมันออกแล้วก็ผ่าท้องเอา เอาเอาขี้มันออกเอาเครื่องในมันออก
อ่าครับ
ครับผมหลังจากนั้นเราก็หั่น หั่นให้มันพอเหมาะกับตัวว่า
เป็นชิ้นพอดีคำว่างั้นนะ
อ่าตัวมันเล็กตัวมันใหญ่เราก็หั่นให้พอดีพอดีหลังจากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องแกง
อืม
เครื่องแกงก็มี
แกง
ข่าตะไคร้
อืม
ดอกผักชีดอกยี่หร่าดอกกะเพรา แล้วก็มีพริกมีกะปิอะไรเงี้ย
พริกขี้หนูสดแล้วก็ปิ
พริกขี้หนูสดกะปิอะไรแล้วเราก็ใส่ปริมาณ
อ่า
ให้ให้มันเหมาะกับกับปลาที่เราจะทำว่าเรารสชาติเราจะเอา รสจัดขนาดไหน
ไม่ถึงเอามาตำรวมกันเป็นพริกแกงนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเราก็มาใส่ครกตามรวมกันเป็นพริกแกงครับ
อืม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  พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็อันนี้มันเป็นแกงกะทิ
ใช่ครับ
เราก็ต้องเอาหัวลงก่อนเนาะ
อ่าจากนั้นเราก็เตรียมเตรียมกะทิ
อ่าอ่า
เตรียมกะทิ พอเราได้กะทิเสร็จปุ๊บเราก็แยกหัวกะทิ
อืม
แยกหางกะทิ
หัวหางแยกหัวแยกหางอืม
ครับผม หลังจากนั้นเราก็เอาหัวกะทิ
ตั้งไฟอ่า
มาตั้งไฟใส่กระทะตั้งไฟให้เรียบร้อยแล้วก็รอจนฝ่าหัวกะทิเนี่ยเขาจะเดือด แล้วก็แตกมันครับแตกมันเราก็จะเห็นมันเป็นฟูฟูฟองฟองครับผม
โอ้
หลังจากนั้นก็
ใส่พริกแกง
เราก็เอาพริกแกงที่เราเตรียมตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย
อืมอืม
ก็มาใส่ ผัดกับหัวกะทิ
อืม
ให้ให้เข้ากัน ให้เกิดความมันความหอมของตัวกะทิตัวน้ำพริกแกง
ครับ อืม
ก็หลังจากนั้นพอเดือดได้ที่ปุ๊บเราก็เอาปลาที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
อืม
เอามา ใส่ คลุกเคล้ากับ
อืม
น้ำกะทิ
คลุกเคล้ากับน้ำหัวกะทิกับพริกแกงอ่าพอคลุกเคล้าจนปลาสุกแล้วยังไงต่อพี่
ใช่ครับ พอคลุกเคล้าจนปลาสุกแล้วเนี่ย เราก็ เริ่มปรุงรส
ปรุงรส
อ่าเราก็รู้
มีอะไรบ้างใช้อะไรปรุงเราจะใช้อะไรปรุงพี่
ก็แล้วแต่ความชอบของของแต่ละคนแต่ละบ้านอย่างอย่างทั่วไปก็จะมี
ครับ
พอเราเริ่มชิมก่อนว่าน้ำพริกแกงที่เราทำเนี่ยมันขาดหวานขาดเค็มหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็เติมสิ่งที่ขาดลงไป
อืมไม่ว่าจะเป็น
ชอบเค็มเราก็ใส่น้ำปลานิดนึง
อ่า
ถ้าเป็นคนทานหวานไม่ต้องการทานเค็ม
อืม
อะไรเงี้ยก็ความหวานจากหัวกะทิมันก็จะมีของมันอยู่
อืม
คุณผู้ชมครับ วันนี้แกงกะทิปลาอุกนะฮะ เขาจะต้องเป็นแกงกะทิที่ดูแล้วหน้าตา เหมือนจะต้องออกหวานๆซึ่ง วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะครับที่ที่บ้านสลักนะพี่เนาะบ้านนี้บ้านสลักในตำบลท่าโสมเนี่ยก็ก็ ก็เอาปลาอุกมาทำเป็นแกงกะทิซึ่งตัวแกงกะทิเนี่ยเราก็อาจจะเคยกินทั่วๆไป แต่สิ่งที่สำคัญครับคือตัวปลาอุกครับของเด่นนี่คืออยู่ที่ตัวปลาอุกตัวเนื้อปลาอุกเนี่ยชาวบ้านเขาจะต้มนานมากแล้ว พอผมลองชิมดูว่ากินกับข้าวเนี่ยพอเราตักใส่ปากคำแรกเนี่ยเราแทบไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องอะไรเลยนะฮะมันแทบจะเหมือนจะละลายในปาก เป็นปลาที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย เขาเก็บทิ้งเก็บทิ้งติดอวนหรือว่าอะไรก็แต่ทิ้ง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 หมดแต่ก็เพิ่งมากินกันเมื่อสองสามปีที่สองสองสามปีหลังนี้มาเอง รสชาติก็ ถือว่าโอเคครับถือว่าเป็นเนื้อที่ละเอียดมากๆคือถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองผมต้องมาที่นี่ครับบ้านสลักตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดครับ